สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็นะครับในคลิปนี้ ก็จะแนะนำ เรื่องของการ เปลี่ยนคีย์นะครับ ก็คือ ออย่าง เมื่อ เราย้อนความไปนะครับ เรารู้จัก สเกล C Major Scale แล้วนะครับ แล้วโน้ตเนี่ยมันมีเจ็ดตัวนะครับ ก็มี C C D E F G A B นะครับ โน้ตเจ็ดตัว คราวนี้เรารู้จักสเกล C Major Scale A minor Scale A pentatonic minor Scale A blue pentatonic minor scale C major arpeggio A minor arpeggio นะครับ เรารู้หกสเกลนี้แล้วใน คีย์ของ คีย์ C major scale นะครับ ตอนนี้ เราก็ จะมา เปลี่ยนคีย์นะครับ เป็นคีย์ D major scale เป็นคีย์ D major scale นะครับ ในในชุดแรกที่เป็น C major scale นะครับ C C D E F G A B C เนี่ย รูปนี้นะครับ เราเลื่อนมา ที่รูทตัว D C อ่าเล่นชุดนั้นเลยครับ pattern pattern ที่หนึ่ง อ่า ก็จะเป็น D E D E F ติด sharp G A B C ติด sharp D อ่าก็จะมี C ติด sharp กับ F ติด sharp นะครับ ในสเกลของ D major scale ถ้าเราจะเช็คว่า ตัวไหนติด sharp ติดแฟลตบ้างนะครับ โอเค ก็เราเลื่อนทั้งชุดเลยนะครับ ก็เป็นจาก C มา D root ที่ D นะครับ เป็น D major scale อ่า คราวนี้ เราก็ใช้ กติกาเดิมของเรานะครับ คือว่า เรา relative กับ minor อ่า เรารู้จัก D major D major scale ละ คราวนี้เราอยากได้ minor เรา relative กับ minor ก็จะเป็น B minor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำดับที่หกนะครับ เป็น minor ก็คือโน้ตตัว B B minor เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลำดับที่หก โน้ตตัว B คือ B minor นะครับ อ่า relative กับ D major นะครับ D major อ่า ก็จะเป็น เราก็จะได้ relative ก็คือ B minor นะครับ Scale อ่า เหมือนเดิมหลักการเดิมเดียวกัน เราก็ได้ B minor แล้ว เราก็สามารถเล่น pentatonic ของ B minor ได้ อ่า แล้วก็ blues scale ของ pentatonic ได้ด้วย อ่า เหมือนเดิม Arpeggio D major เติม เซเว่น อ่า เหมือนกัน B minor Arpeggio เติม เซเว่น อ่า ก็คือเรายกทั้งชุดมาเลยนะครับ หก Scale เลื่อน root มันมา อ่า เป็น D major อ่า ตอนนี้ข้อสังเกตหนึ่งอย่างคือพอเราพอเราเลื่อนมาปุ๊บ มาอยู่ช่อง อ่า D major แล้ว ในบาร์ที่ห้าเนี่ย คราวนี้เราก็อยากจะทราบว่าข้างหน้าของมันนะของ D major อ่า คืออะไร แล้วจำง่ายๆ คือยังไง อ่า ใน pattern ที่ผมแนะนำก็คือว่าใน major ผมแนะนำแนะนำไปประมาณ อ่า อ่า ห้า pattern หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะ มันจะร้อยต่อกันเป็นวงกลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าชุดนี้เป็น pattern ที่หนึ่ง ชุดนี้ก็จะเป็น pattern ที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง จะไหลวนไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้ พอเรา เรา เรา เราเข้าใจแล้วอ่ะ โอเค ชุดที่หนึ่ง pattern ที่หนึ่ง D major อยู่ตรงนี้ อ่า ข้างหน้ามันก็จะเป็นชุดที่ห้านะครับ ของ D ของ D major อ่า อันนี้ถ้าเพื่อนสังเกตว่า ในแต่ละชุดอ่ะมันก็จะทับซ้อนกันหกสเกล ที่ผมบอกอ่า นะฮะอย่างอย่าง D major pattern ที่หนึ่งก็จะทับซ้อนกับอ่า B minor อ่าทับซ้อนกับ A pentatonic A blue pentatonic นะฮะแล้วก็ อ่า arpeggio D major arpeggio B minor อ่าเหมือนกันนะครับ ชุดที่ห้าก็หกสเกล หนึ่ง หกสเกลหกสเกลนะครับของ D major pattern ที่สองหกสเกลสามหกสเกลสี่หกสเกลห้าหกสเกล หนึ่งหกสเกลแล้วก็สองต่อไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนเพื่อนเข้าใจหลักการนะครับหลักการเอาไว้ อ่า คราวนี้ พอหลักการแบบนี้ปุ๊บ ในในขั้นตอนที่ว่าเราเราฝึกตอนแรกอ่ะ เราก็จะเปลี่ยนแบบว่าอ่าเพื่อให้เรารู้รู้รู้ก่อนว่า อ่า การเปลี่ยนคีย์เลื่อนตามรูปไปเรื่อยๆ ก็คือ เราได้ C major แล้วเมื่อกี้เรา D major คราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น E major อ่าย้ายมันมาทั้งชุดนะครับเป็น E major pattern ที่หนึ่ง อ่า relative กับ minor E major อ่าเราอยากได้ minor มาเล่นด้วยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็น C sharp minor อ่า เป็น C sharp minor เราก็จะเล่น E major relative กับ C sharp minor อ่า pentatonic C sharp minor อ่า เป็น blue pentatonic C sharp minor อ่า เป็น arpeggio E major เติมเซเว่น อ่า เป็น C sharp minor arpeggio อ่า ก็เติมเซเว่นไป อ่า เหมือนเดิมนะครับ เราได้ E major เราก็ย้ายมาเป็น F major เหมือนเดิม relative กับ minor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เป็นโน้ตตัว D ก็คือ D minor อ่า F major relative กับ minor เป็น D minor เหมือนเดิม เราก็เล่น pentatonic ได้ อ่า blues scale ได้ อ่า เล่น arpeggio F major เติม เซเว่น อ่า เล่น minor D minor arpeggio เติม เซเว่น อ่า เหมือนเดิม เราเลื่อนมา G major relative กับ minor อ่า เป็น E E minor G major relative กับ minor ก็คือ E minor อ่า เหมือนเดิม เล่นเป็น pentatonic เล่นเป็น blues scale E minor อ่า เล่นเป็น G major arpeggio เติม เซเว่น เล่นเป็น minor เติม เซเว่น major minor pentatonic blues scale arpeggio major อ่า เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น A major relative กับ minor อ่า เป็นโน้ตตัวนี้ ก็คือ F ติด sharp A major relative กับ minor F ติด sharp F sharp minor อ่า เป็น F sharp minor อ่า pentatonic F sharp minor pentatonic นะครับ blues scale อ่า เหมือนเดิม Arpeggio A major เติม seven minor Arpeggio F sharp minor เติม seven อ่า เหมือนเดิมนะครับ B major อ่า relative กับ minor เป็น G sharp minor เนี่ย minor นะครับ อ่า pentatonic minor G sharp pentatonic อ่า blues scale นะครับ G sharp minor pentatonic blues scale นะ เหมือนเดิมนะครับ B major เป็น arpeggio นะครับ เติม seven minor เติม seven อ่า F sharp minor arpeggio เติม seven อ่า B major มา C ครับ ติดกัน เหมือนเดิมนะครับ C กับ C ตัวนี้ชุดเดียวกันนะครับ ชุดที่หนึ่ง Relative minor อ่า เป็น A A minor อ่า เหมือนเดิม ก็คือ A minor เป็น A blues scale A blues scale อ่า major C major arpeggio เติม seven minor A minor นะครับ เติม เซเว่น อ่า ต่อไปก็เป็น D major อ่า เหมือนเดิมนะครับ หก สเกล ต่อไปก็เป็น E major หก หก สเกล อ่า พอเพื่อนๆ เปลี่ยนคีย์แบบนี้นะครับ เริ่มจาก pattern ที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ จาก C major scale D major scale E major F major scale G major A major B C ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ relative ไปเรื่อยแล้วก็หลักการหกสเกลเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ไปไล่กลับ ให้ให้ให้นิ้วมือมือซ้าย มือขวาเรา แล้วก็ ความจำของเรา นะ จำได้ว่าตำแหน่งหรือ การ คิดนะครับว่า สเกล นี้อยู่ตรงไหน ซ้อนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน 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 อ่า ก็ ให้ให้ฝึกฝึกความจำเรานะครับ ความจำความความชำนาญในในการมอง อาคอกีตาร์นะครับ กับ พวกชุด pattern scale คราวนี้พอเพื่อนๆได้เป็นชุดบล็อกแบบนี้แล้วอ่ะ ก็ ไปค่อยไล่ใส่แบบ เป็นทะแยงมุมหรือสลับฟันปลาที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ อ่า แล้วก็ใส่เป็น fill เรื่องอิสระ จะเริ่มยังไงก็ได้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตามแล้วแต่เรานะครับ พอเราจำได้ทุกทุกช่องแล้ว อ่า อันนี้พอพอเพื่อนๆได้ยังตรงนี้แล้ว ก็แนะนำให้เพื่อนฝึก อ่า อย่างเมื่อกี้คือ D major ใช่ไหมฮะ อ่าหก scale pattern ที่หนึ่ง เพื่อนๆก็ อ่า pattern ที่สอง หกสเกลเช่นกันนะครับ pattern ที่สาม หกสเกลเช่นกัน D major หก pattern ที่สี่ หกสเกลเช่นกันนะฮะ สเกลที่ห้า อ่า D major หกสเกลเช่นกัน แล้วก็มาชนที่หนึ่ง D major หกสเกลเช่นกัน อ่า เพื่อนๆจะต่อไปก็ได้นะครับ pattern ที่สอง D major scale อ่า อ่า นะฮะ อ่าอยู่นี่ D เมื่อกี้ผมเล่น C นะนี่นี่ D อันนี้ D ชุดที่หนึ่ง อ่าชุดที่หนึ่ง อ่าชุดที่สองของ D Major Scale อ่า ก็นะครับลองดู แล้วก็พอมา จบตรงนี้ปุ๊บพอเพื่อนไล่กลับมาปุ๊บมาอยู่ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่ห้านะครับของ D Major Scale หก สเกลเช่นกันนะครับ Minor เป็นยังไง ในชุดที่ห้าตรงนี้นะฮะ เราเอาไปเทียบกับ Major ก็ได้นะครับเราก็จะเข้าใจ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วน่าจะเข้าใจครับเพื่อนๆน่าน่าน่าจะเข้าใจเพราะว่าผมก็อธิบาย อ่าก่อนหน้านี้ไป แนะนำ ไปบางส่วนแล้วนะครับน่าจะพอพอเข้าใจอ่า ก็ นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ การเปลี่ยนคีย์นะครับก็คือว่า รู้จักการเปลี่ยนคีย์ก็คือจาก C Major เราเป็นเป็นคีย์อื่นๆนะครับเป็น D เป็น E เป็น F G A B Major นะครับ ตัวหกสเกลนี้ก็จะเป็นกรอบในการให้เราแกะเพลงนะครับสมมุติเราแกะเพลงคีย์ E อย่างเงี้ยเรามี E Major แล้ว โอเค E Major แล้ว ถ้าเกิดเขาใช้ minor ด้วย ก็จะเป็น C sharp minor เราฟังแล้วมันมีลูกของ pentatonic อ่ามันมี blues scale เข้ามาด้วย อ่ามี arpeggio อ่า มี arpeggio แบบ minor อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ามันจะเป็น เป็นกรอบ แนวทางเราก่อนว่าอ่า เวลาเราแกะเพลง ก็หกสเกลนี้เป็นแนวทางก่อนนะครับแล้วเขาก็ไปบวกกันว่าเขาใช้เทคนิคอะไร เบื้องต้นที่เราที่เราที่ผมแนะนำไปหรือว่าเพื่อนๆดูจาก YouTube นั่นแหละ สะสมมาแล้วก็มาวิเคราะห์แยกแยะว่า เพลงนี้คีย์อะไร เทคนิคอะไร เล่นจังหวะแบบไหน สัดส่วนแบบไหน แล้วก็ ใช้สเกล อะไรบ้างพอจะคาดเดาได้โดยประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งอันนี้คือในเบื้องต้นแล้วก็เป็นเค้าโครงกรอบ สำหรับ improvise พื้นฐาน รวมไปถึงเค้าโครงสำหรับ การเราที่เราจะอยากจะลองแต่งเพลงเองบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็แนะนำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึง อ่าลองทำลองลองลองทำเพลง intro หรือทำโซโล่เมโลดี้ไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้จะเป็นกรอบพื้นฐานเรา นะพอเวลาเราเราจะต่อยอดไป ที่มันซับซ้อนกว่านี้ มันมันจะเข้าใจ พอเราพูดเราพูดคุยกันแล้วเราบอกนะหรือเราไปฟังอาจารย์เขาแนะนำเรามาเนี่ย เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งอ่ะเราจะเข้าใจง่ายว่าเพราะเราเพราะเรามีพื้นฐาน กรอบตรงนี้ไว้แล้วอ่าเรามีบางส่วนตรงนั้นตรงนี้ไว้รวมๆแล้ว พอเราเขาอธิบายเราแค่ อ่าสิบวิหรือหนึ่งนาทีเงี้ยเราก็จะเข้าใจ หรือแม้แต่เราดู YouTube อ่าฝรั่ง ที่เขาสอนเราฟังภาษาเขาไม่รู้ แต่เราเห็นเขาเห็นเขาเล่น เราฟังเสียงที่เขาเล่น อ่าฟังฟังฟังสิ่งที่เขาพูดบางอย่างเงี้ยอ่าเรื่องโหมดเรื่อง อ่าศัพท์ของมันนะฮะเราจะนึกออกเราจะออกเอง อ่าเราจะนึกออกออกเองอ๋ออ๋ออ๋ออ่าจะเข้าใจง่ายขึ้นอ่า ก็ นะครับ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของ อ่าคีย์อันนี้คือเป็นคีย์ major นะครับ ก็ อย่าง อย่าง D major ก็ถ้าเรา เลื่อนเข้ามา อ่า ครึ่งเสียงก็คือติด sharp ก็จะเป็น D sharp major เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหก Scale อ่า D sharp major อ่า relative กับ C minor อ่า ก็จะเป็น pentatonic C minor อ่า เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมหก Scale อ่าคราวนี้เหมือนเดิมเราเลื่อนกลับไปถอยไป ครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น D flat D flat major หมายความว่า พอเราจะ relative กับ minor เป็น A sharp A sharp minor อ่า เราก็รู้แล้วว่าจะใช้ pentatonic อ่าของอะไร อ่า A sharp minor pentatonic A sharp blue scale Arpeggio Arpeggio minor อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อน อันนี้คือเรื่องของ major นะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะ อธิบาย ของในทางของ minor แล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ